ฒนาการอำเภอฝาง พันตรีนครศรีปลัดอำเภอ ซึ่งวิทยากรครูขอทั้งสิบคนได้รับการ
ในเรื่อง ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะว่าเมื่อตามรัฐธรรมนูญ เขาก็จะตัดสินใจอีกอย่างใครมาบอกว่าไม่ดี เขาก็จะตัดสินใจไปอีกอย่างมันตรงกันข้ามกันเพราะฉะนั้น ก็คือคำถามพ่วงเนี่ยเขาก็จะ มันค่อนข้างยาวนะครับสรุป
มีความรับผิดชอบสามารถปฏิบัติหน้าที่ตาม
มีปกยอบ้าง มี เมี่ยนบ้าง มีคนไตอีก
ภารกิจที่รับได้รับมอบหมายต่อไปขอเรียนเชิญครับ
สิงหาคม ในปีพศนี้ ถ้าเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สำหรับวิทยากรระดับพื้นที่หมู่บ้านและชุมชน หรือครูคอในวันนี้ การอบรมเผยแพร่
ใหญ่บ้าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ก็วันนี้เป็นที่หนึ่งคือ เอาความรู้เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญที่ได้รับในวันนี้ไปเผยแพร่ต่ออำเภอละสิบคนทุกอำเภอนะ มีครูขอไปนายอำเภอก็คัดเลือกครู
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประธานกองทุนในหมู่บ้าน อาสาสมัครประชา
ประชาชนที่ที่เขา มีโอกาสรับความรู้น้อย เพราะต้องทำมาหากิน